เปลือกส้มโออย่าเพิ่งทิ้งนะคะทุกคน เอามาทำประโยชน์ได้เยอะมากเลยค่ะ จะเอาไปทำอะไรได้บ้างนั้น เราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เล็กจะพาทุกคนมาชมการเอาเปลือกส้มโอมาใช้ให้เกิดประโยชน์กันค่ะ หลายคนเวลาได้ส้มโอมาแล้วนะคะ ก็จะปอกเปลือกแล้วก็เก็บไว้แต่เนื้อ ส่วนเปลือกก็จะนำไปทิ้งใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งนำเปลือกส้มโอไปทิ้งนะคะ เพราะว่าในเปลือกส้มโอค่ะ มีน้ำมันหอมระเหย เราสามารถนำมาใช้ไล่ยุงได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเปลือกส้มโอมาหั่นเป็นชิ้นแบบนี้นะคะ เวลาหั่นนะคะ เราพยายามให้มีส่วนที่เป็นสีขาวอะค่ะ เยอะๆหน่อยนะคะ ขนาดชิ้นก็ตามชอบได้เลยค่ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามความถนัดได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเราหั่นเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ ชิ้นเปลือกส้มโอของเราจะต้องมีทั้งสีขาวและสีเขียวนะคะ เราจะไม่แยกสีค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราจะนำไปตากแดดกันนะคะ เราจะตากแดดให้แห้งสนิทเลยนะคะ ยิ่งแห้งมากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เดี๋ยวเรารอให้เปลือกส้มโอของเราแห้งก่อนนะคะ แล้วเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่นะคะ เปลือกส้มโอของเราก็แห้งแล้วค่ะ อันนี้ลักตากอยู่สองวันนะคะ แต่ถ้าใครไม่รีบสามารถตากได้หลายๆวันเลยนะคะ คือยิ่งแห้งได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะนำมาจุดไฟแบบนี้เลยค่ะ และนี่คือเหตุผลที่เราบอกว่าทำไมจะต้องมีส่วนสีขาวเยอะๆ ก็คือเขาจะติดไฟง่ายค่ะ แล้วส่วนเปลือกสีเขียวนะคะ น้ำมันหอมระเหยเขาจะอยู่ส่วนนั้นค่ะ เวลาเราจุดนะคะ ก็จะได้กลิ่นหอมของเปลือกส้มโอค่ะ พอเราจุดได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราหาไม้แหลมค่ะ มาเสียบลงไปแบบนี้นะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปวางตามจุดต่างๆ ที่ยุงเยอะนะคะ นี่นะคะ ของเราเอาวางไว้ใต้โต๊ะกินข้าวค่ะ เห็นควันไหมคะ เราใช้แทนยากันยุงได้เลยนะคะ อันนี้ไม่มีสารอันตรายเลยค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ ใครหาไม้แหลมไม่ได้นะคะ ก็ใช้เป็นขวดก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ เสียบลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ